สำหรับเมนูของลูกค้าก็มีมาไม่ซ้ำในแต่ละวันนะครับ วันนี้จะมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยครับ วันนี้เป็นเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา ลูกค้าเอาปีกไก่มาให้เราเองนะครับ เรามีหน้าที่ทอดอย่างเดียวกะดูด้วยสายตาแล้วน้ำหนักน่าจะประมาณ 1.5 กิโลนะครับ หลังจากที่เราเห็นปีกไก่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะล้างทำความสะอาดเอาขนออกให้หมดนะครับ แล้วก็พักไว้สักประมาณ 5 นาทีให้สะเด็ดน้ำลูกค้าท่านนี้ขอมา 2 อย่างนะครับ ขอรสชาติเค็มนำแล้วก็ขอไก่เหลืองๆ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วครับ เราไปทำการหมักไก่ของเราได้เลยสำหรับหมักไก่ 1.5 กิโลเพื่อนๆหมักตามนี้ได้เลยนะครับ น้ำปลาดี 3 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปได้เลย ตามมาด้วยผงปรุงรสหมู 2 ช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยผงนัวสัก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นสักเล็กน้อย หลังจากนั้นเราจะนวดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ โดยใช้เวลาสักประมาณ 5-10 นาทีครับ แล้วก็พักไว้อีกสัก 20 นาที ก่อนที่จะนำปีกไก่ของเราไปทอด ผ่านมา 20 นาทีแล้วนะครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลย ใส่น้ำมันใหม่ลงไปสัก 1 ขวด ไม่ต้องรอให้น้ำมันของเราร้อนจัดนะครับ เอาแค่อุ่นๆก็พอ ใส่ไก่ของเราลงไปได้เลยสำหรับการทอดไก่จะยากกว่าการทอดหมูนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไก่ของเราชอบติดก้นกระทะครับ เราต้องคนตลอดเวลาสำหรับการทอดในช่วงแรกสำหรับในส่วนของเวลาในการทอดนะครับ ไก่ 1.5 กิโล เราจะใช้เวลาในการทอดไม่เกิน 20 นาที 5 นาทีแรกเพื่อนๆต้องคนตลอดเวลานะครับ อย่าให้ไก่ของเราติดก้นกระทะเด็ดขาด มิฉะนั้นไก่ของเราอาจจะไหม้ได้ หลังจากที่เราทอดมาได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ไก่ของเราลอยขึ้นมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลาสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากขายอาหารตามสั่งกดติดตามครัวเตยหอมไว้ได้เลยนะครับ ครัวเตยหอมยินดีแบ่งปันทุกเมนูครับ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลย ปรับให้เป็นสูตรของตัวเอง ถ้าเพื่อนๆสงสัยในส่วนไหน หรือว่าอยากจะฝากความคิดเห็น ฝากข้อความมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครัวเตยหอมน้อมรับทุกคำติชม
PL ใช่ไหม
หลังจากที่เราทอดมาได้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ไก่ของเราลอยขึ้นมาหมดแล้วครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลาก็ได้
ไอ้ กัน ไอ้ระยองอะเหรอ
หลังจากที่เราทอดมาได้ 20 นาทีเป๊ะๆครับ ไก่ของเราเหลืองสวยมากๆ 1 นาทีสุดท้ายเร่งไฟให้แรงเลยนะครับ ก่อนที่จะนำไก่ของเราขึ้น หวังว่าปีกไก่กลางทอดน้ำปลาวันนี้จะถูกอกถูกใจคุณลูกค้านะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ และก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ครัวเตยหอมขอน้อมรับไว้ด้วยความเต็มใจครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ